การดื่มน้ำรักษาโรคของจีน วารสารทางการแพทย์บอกว่าเมื่อตื่นนอนตอนเช้า ความเข้มของโลหิตยังสูง และมีผลต่อระบบความดันโลหิตในร่างกาย แพทย์แนะนำว่าทันทีที่ตื่นนอนให้ดื่มน้ำทันทีหนึ่งแก้ว เพื่อลดความเข้มของโลหิต พวกเราลองดูละกัน อีกอย่างที่พบมาก็คือ ท่านพุทธทาสก็ทำแบบนี้เหมือนกันเมื่อเร็วๆนี้มีคนมากมายส่งเสริมวิธีดื่มน้ำเพื่อให้ร่างกายมีสุขภาพสมบูรณ์นี่เป็นแบบนิยมอันดีงามอย่างหนึ่ง ชีวิตที่ดำรงอยู่ได้นอกจากอากาศที่บริสุทธิ์ก็คือน้ำ น้ำหนักตัวของคนเราสองในสามส่วนเป็นน้ำ จึงมีคนว่าคนประกอบด้วยน้ำ อันที่จริง น้ำสามารถปรับอุณหภูมิในร่างกายของคนได้ สามารถทำให้ไตทำงานเป็นปกติ ขับถ่ายสิ่งโสโครกให้ออกจากร่างกายได้นายแพทย์แนะนำบ่อยๆว่า ดื่มน้ำให้มากทุกๆวัน วิธีดื่มน้ำรักษาโรคต่างๆตามที่ได้ทดสอบมาแล้ว ได้ผลดีตื่นเช้าลุกขึ้น ไม่ล้างหน้า ไม่บ้วนปาก แล้วดื่มน้ำสุกห้าแก้ว ขวดวิสกี้บรรจุได้สามแก้ว หรือน้ำหนักของน้ำ หนึ่งจุดสองหก กิโลกรัมเท่ากับห้าแก้วรวดเดียว จะรู้สึกหายใจเหนื่อยอึดอัดไปหน่อย หลังจากนั้นจะปัสสาวะบ่อยๆ การปฏิบัติยากลำบากเช่นนี้ หากผู้ที่ไม่มีความเชื่อมั่นอาจจะเลิกเสียกลางคัน ผู้ที่ใช้สมองทั้งวันทั้งคืนในธุรกิจการค้า หาเวลาว่างไปออกกำลังมิได้ ทุกเช้าควรปฏิบัติดื่มน้ำรักษาโรคแทนการออกกำลังกาย เชื่อมั่นได้ว่าจะต้องปราศจากโรค ชีวิตยั่งยืนอย่างไม่ต้องสงสัยในระยะนี้มีผู้ใจบุญพิมพ์คำอธิบายวิธีดื่มน้ำรักษาโรคต่างๆส่งไปให้เพื่อนฝูง เพื่อนที่ได้รับรู้สึกขอบคุณอย่างยิ่ง การที่ช่วยซึ่งกันและกันแบบนี้ควรจะเผยแพร่ให้มากขึ้นผู้เขียนยินดีให้วิธีดื่มน้ำรักษาโรคของจีนนี้เปิดเผยให้ผู้อ่านได้มีโอกาสค้นคว้าและทดลองได้เป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อแต่ความเป็นจริงได้ผลอย่างนี้แน่นอนเนื่องจากทำให้ลำไส้ใหญ่ผลิตโลหิตใหม่มากขึ้นซึ่งโลหิตใหม่นี้ผลิตขึ้นจากฝอยคล้ายสักหลาดที่อยู่ในลำไส้ใหญ่ซึ่งทำหน้าที่ดูดธาตุอาหารต่างๆผลิตให้เป็นเม็ดโลหิตเนื่องจากลำไส้เคลื่อนไหวไม่เต็มที่ เป็นเหตุให้โลหิตจาง มีอาการรู้สึกเพลียและเป็นโรค เป็นการรักษายาก ลำไส้ของใหญ่ยาว แปด เมตร ทำหน้าที่ดูดธาตุต่างๆจากอาหาร ถ้าลำไส้สะอาด อาหารที่ได้รับประทานเข้าไปผ่านการย่อยแล้วดูดไปผลิตให้เป็นโลหิตใหม่ เป็นการเร่งให้เกิดพลังงานในร่างกายให้สมบูรณ์ขึ้นโรคต่างๆจะหายไปเอง อายุก็ยั่งยืน มหาวิทยาลัยตามมณฑลต่างๆในประเทศจีน ได้ผ่านการทดลองและประกาศเปิดเผยให้ทราบโดยทั่วกัน วิธีดื่มน้ำรักษาโรค สามารถรักษาโรคดังต่อไปนี้ คือ ท้องผูก ปวดหัว เวียนศีรษะ โลหิตจาง โรคประสาท ความดันโลหิตสูง อัมพาตทั้งกาย เป็นลม ปากเบี้ยวโรคปวดตามข้อ โรคอ้วนพี ปวดในกระดูกเส้นเอ็น ปวดเมื่อย หูอื้อ ใจเต้น มือเท้าอ่อนเพลีย โรคไอ โรคหืด หอบ หลอดลมอักเสบ วัณโรค เยื่อสมองอักเสบโรคตับ โรคไต เป็นนิ่ว กรดเปรี้ยวในกระเพาะอาหารมากเกินไป กระเพาะอืด กระเพาะอาหารเป็นแผลเน่าเรื้อรัง โรคบิด โรคริดสีดวงทวาร โรคเบาหวาน สายตาอ่อน โรคตาต่างๆ ตาออกเลือด สตรีประจำเดือนไม่ปกติ ระดูขาว มะเร็งในมดลูก มะเร็งเต้านม จมูกอักเสบ เจ็บคอ และโรคผิวหนังต่างๆ ต่อไปนี้เป็นคำบอกเล่าของผู้ที่ได้ผ่านการทดลองดื่มมาแล้ว หนึ่ง ผู้เขียนได้พบกับผู้ชราที่มีสุขภาพอย่างสมบูรณ์ ได้ทักทายกับท่าน ถามท่านว่าเคยเจ็บไข้หรือเปล่า ท่านตอบว่าหลายสิบปีมาแล้วไม่เคยเจ็บไข้มาเลย ท่านกล่าวว่าตอนที่อายุ ยี่สิบ ปี กระเพาะอาหารเป็นแผลเน่าเรื้อรัง นอนอยู่กับที่นานถึง สิบ ปี ได้ผ่านการตรวจจากนายแพทย์ห้าท่าน รักษาฉีดยารับประทานยา ไม่ได้ผล ต่อมามีนายแพทย์ท่านหนึ่ง ได้แนะนำว่าคุณควรทดลองดื่มน้ำสุกอย่างนี้ตื่นแต่เช้าหน้าไม่ล้าง ปากไม่บ้วน ดื่มน้ำสุกห้าแก้วทุกๆวัน อย่าให้ขาดตอน และห้ามไม่ให้รับประทานอาหารก่อนเข้านอน นายแพทย์สั่งเสร็จก็กลับไป โดยไม่ให้ยาไปกิน วันรุ่งขึ้นผมก็ทำตามนายแพทย์สั่ง ดื่มน้ำห้าแก้วรวดเดียว ในหนึ่งชั่วโมงปัสสาวะสามครั้ง หลังจากนั้นก็รับประทานข้าวต้ม รู้สึกรสชาติของข้าวต้ม อร่อยกว่าที่แล้วแล้วมาวันที่สองดื่มน้ำห้าแก้วอีก ถ่ายอุจจาระออกมามีเลือดดำปนอยู่มาก ต่อจากนั้นสามเดือน น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นอีกสิบกิโลกรัมเวลานี้ผมอายุหกสิบสี่ปีแล้ว นับแต่ได้ปฏิบัติดื่มน้ำมา ยังไม่เคยเจ็บไข้ได้ป่วยเลย แม้แต่หวัดก็ไม่เคยเป็น สอง เมื่อผมยังเป็นเด็กเคยเป็นเยื่อสมองอักเสบ นายแพทย์สั่งให้ดื่มน้ำห้าแก้วทุกวัน ไม่นานเยื่อสมองที่อักเสบก็หายไปเอง ภรรยาผมเมื่อสิบปีก่อน เป็นโรคหัวใจและเป็นโรคอ้วนเกินไป ร่างกายสูงไม่เกินห้าฟุต น้ำหนักตัวหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลกรัม พอดื่มน้ำได้สิบห้าวัน โรคหัวใจ โรคประสาท โรคเข็ดเมื่อยก็ค่อยๆดีขึ้น ดื่มน้ำได้สองเดือนน้ำหนักตัวลดลงไป สิบหก กิโลกรัม เมื่อก่อนเราต้องใช้ยาประจำนวดไฟฟ้า และรักษาด้วยวิธีเข็มแทงแบบหมอจีน ก็ไม่หาย แต่เวลานี้หายไปหมดแล้วจากการดื่มน้ำ สาม อาจารย์ในมหาวิทยาลัยญี่ปุ่น เคยแถลงการร่วมสองครั้ง เกี่ยวกับฝอยคล้ายสักกลาดในลำไส้ ผลิตโลหิตขึ้น จนเดี๋ยวนี้ไม่เห็นมีใครโต้แย้งเลย ไม่ว่าโลหิตจะมาจากไหน แต่ธาตุต่างๆจะต้องมาจากอาหารอย่างแน่นอน เมื่ออาหารลงไปถึงกระเพาะแล้ว ผ่านการย่อยลงไปสู่ลำไส้ใหญ่ ลำไส้เล็ก ธาตุส่วนมากกลายเป็นของเหลว เมื่อลำไส้ยาว แปด เมตร ดูดธาตุต่างๆเสร็จก็จะส่งไปสู่ลำไส้ออกของที่ทวารหนัก ซึ่งเป็นของที่ไม่มีประโยชน์สำหรับร่างกาย สี่ กระเพาะเป็นแผลเน่า ดื่มน้ำหนึ่งสัปดาห์ก็เห็นผล โรคความดันโลหิตสูงดื่มน้ำหนึ่งเดือนเริ่มเห็นผล กระเพาะบิดสามเดือนเริ่มเห็นผล ท้องผูกสามวันก็เห็นผล ท้องเป็นบิดกับปัสสาวะกลางคืนบ่อยๆดื่มน้ำหนึ่งสัปดาห์ก็เห็นผล เข็ดเมื่อยตามข้อ สามเดือนเห็นผล ผู้สูงอายุเข็ดเมื่อยทั้งร่างกาย ดื่มน้ำสองเดือนเห็นผล โดยเฉพาะผู้ที่โลหิตคั่งอยู่ในสมอง เกิดเป็นลมขึ้นเป็นมายังไม่เกินสามเดือน ดื่มน้ำเพียงสัปดาห์เดียวก็หายเหมือนเดิม รับรองไม่พิการหรือเป็นอัมพาต ผู้ที่ดื่มน้ำควรทราบ ดื่มน้ำสุกดีที่สุด หากดื่มน้ำประปา ควรจะใส่ขวดไว้แรมคืน ให้ตกตะกอนเสียก่อนเพื่อป้องกันท้องร่วง เวลารับประทานอาหารดื่มน้ำได้ตามปกติ แต่หลังอาหารสองชั่วโมงไม่ควรดื่มอีก ก่อนเข้านอนไม่ควรรับประทานอาหาร โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ห้ามรับประทานน้ำส้มคั้น และจำพวกแอปเปิล ผู้ที่มีโรคประจำตัวดื่มน้ำทีเดียวห้าแก้วไม่ใช่ของง่ายดื่มน้ำเสร็จ ทางที่ดีใช้หรือออกกำลังสัก ยี่สิบ นาที คนไข้ที่นอนอยู่บนเตียง ไม่สามารถลุกขึ้นได้ ดื่มน้ำเสร็จให้สูดอากาศเข้าปอดให้มากๆ และนวดที่บริเวณที่สะเอว ให้น้ำไหลลงสู่ลำไส้ให้สะอาด ดื่มน้ำวันแรกภายในหนึ่งชั่วโมง จะปัสสาวะสามครั้งติดติดกัน แต่ต่อไป สามถึงสี่ วัน การถ่ายท้องจะเป็นปกติภายใน เจ็ดถึงแปด วันการปัสสาวะเป็นเพียงครั้งเดียว นับแค่นั้นไปจะรู้สึกร่างกายสบาย เวลารับประทานอาหาร จะรู้สึกอร่อยเป็นพิเศษ นี่เป็นการแสดงให้เห็นว่ากระเพาะลำไส้ได้ถูกชำระสะอาดแล้ว ผู้ที่หมดหวังแล้ว จะรอดตายด้วยวิธีดื่มน้ำรักษาโรคต่างๆนี้ จึงเขียนมาให้ทราบโดยทั่วกัน ขอให้ทุกท่านจงปราศจากการไข้และป่วยต่างๆข้อควรทราบ หลังจากอาตมาได้ทราบตามข้อนี้ และได้ปฏิบัติตาม รู้สึกว่าโรคต่างๆที่คนชราโดยมากเป็นอยู่ บัดนี้รู้สึกว่าเริ่มสบายขึ้นเป็นลำดับ เห็นว่าเป็นประโยชน์แก่ส่วนรวม จึงขอยืนยันมาให้ทราบ เป็นการกุศลต่อไป ท่านที่รับหลักการนี้ไปปฏิบัติแล้ว ถ้ามีประโยชน์ดี ควรเผยแพร่ต่อไปเพื่อเป็นการกุศล